สูงอายุโอ้ยช่วยเจ๊เจ๊
ครับ นี่ก็เป็นกิจกรรมยามว่างของผู้สูงอายุนะครับ
เรามัน
นี่
สูงอายุโอ้ยช่วยเจ๊เห็นเรา
แกะหมากปอกหมากครับไปขายนะครับ อันนี้คุณ แม่ นะครับ เป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับ แม่ครับขายกิโลกี่บาทครับเนี่ย
สิบบาท
สิบบาทไปขายที่ไหนครับ <laughs> ไปขายที่ไหน
ขายที่ตะตง
อ๋อขายแต่ตองนะครับ <laughs> อันนี้ไปเก็บมาจากไหนครับ เยอะแยะเลยเนี่ย
ซื้อเขา
โอ้ซื้อแล้วมาปอก
ปีบละยี่สิบบาท
ปีบละยี่สิบบาท
จ้ะ
ครับ
ไม่รู้ได้กำไรเท่าไหร่ยังไม่รู้เลย
<laughs> กำไรไม่ไม่คิดนะครับอันนี้คือเป็น <laughs> ให้จะได้ทำงานครับนี่ซื้อมาปีบยี่สิบ
เหนื่อย กำไรไม่ต้องคิดหรอกให้จะได้งานทำ
โอ้ครับ
จ้ะ
แม่บอกว่าให้จะได้งานทำนะครับ
จ้ะ ได้เยอะ
นี่ครับ
ไม่ไม่ยากหรอก
ครับหมากเปลือกหมากโอ้เต็มเลยครับ
งาน งานเยอะแยะ
อืม
ทำนี่ทำนั่น
ทีนี้คือที่ปอกมาแล้วนี่ครับทีนี้
จ้ะ
อืม
อืมบอกแล้ว
ปอกเสร็จก็ไปขาย
โน่นไปทายที่นั่นน่ะเยอะ
โอ้
ก็ได้เยอะตัว
มีได้เยอะอยู่ตัว
มันเยอะ
นี่เป็นกิจกรรมยามว่างครับ
<laughs>
<laughs> นี่ ปอกแบบนี้นะครับนี่
จ้ะ
โอ้ง่ายนิดเดียวเองครับนี่
จ้ะง่ายนิดเดียว
อืมง่ายง่าย
ไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียว
คนปอกไม่เป็นก็ปอกมือเลย
จ้ะ
นี่เสร็จแล้ว
ไหนแล้ว ทำอย่างนี้เลยแป๊บเดียว
ครับผม ใครที่ต้องการออเดอร์นะครับ สั่งมาได้เลยนะครับตอนนี้สั่งมาได้ครับ ครับ
ขนาดก็ทำยังไงก็ทำไป
อันนี้คุณแม่เอาไปขายที่สังขะนะครับตอนนี้
ไม่ใช่ขา
อืม ถ้าใครจะอุดหนุนก็ทักมาครับ ทักมาครับ
จ้ะ
ครับผม หมากแห้งนะครับ นี่
แห้ง
หมากแห้งปอกไปขายครับชั่งกิโลขาย
เออ
ครับผมก็ อุดหนุนคุณแม่ได้นะครับ ทักมาเลยครับ ทักมา
จ้ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
จ้ะ